ไอ้เหี้ยแม่งตบกูไอ้สัตว์กูจะตาย เดี๋ยว ไม่หนีไม่รอกันเลยนะ เดี๋ยวก่อน เอาละครับสวัสดีครับ ก็วันนี้อยู่กับผมคนเดิมแล้วก็วันนี้เราจะมาเล่น
เดี๋ยวขอขัดจังหวะหน่อยคนเดิมนี่ลงมากี่คลิปแล้วครับ
คลิปเดียว
คนเดิมเลย เรียกว่าคนเดิมเลยลงมาคลิปเดียว
อ่ะคนใหม่ก็ได้อ่ะ
โอ้เก็บตุน
เอาไอ้เหี้ยนกจิก ไอ้นกเหี้ยเอา
เก็บ
ปลาฉลามเลยมันเอาตายตรงนี้แหละ The fuck ถุยไม่ใช่นะไอ้สัตว์ กูนี่ตัวทำลายธรรมชาติเลย นี่พี่อยู่ไหนเนี่ยฮัลโหล
อยู่บนซากปรักหักพัง
เฮ้ยไปอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่วะ รอตัวด้วย เดี๋ยวก่อน
เพลงมา
เฮ้ยเดี๋ยวคลิปผมโดนลิขสิทธิ์ ใจเย็น
เพลงมา
นี่อะไรเนี่ย
เพลงมา
อะไรวะเนี่ย
ได้ยินไหมได้ยินเสียงเพลงไหมเนี่ย
อย่าป่องเนยข้อเด็กบวม what the fuck
เราได้ยินเสียงเพลงไหมเนี่ย
อย่าเปิดสิเดี๋ยวคลิปผมโดนลิขสิทธิ์ไหม
เพลงมันดีเพลงมันดี
นี่อะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรวะต้นไม้เหรอ เฮ้ยไม่ใช่นี่วะมันเป็น
เชื่อ ก่อน
นี่คือเหี้ยอะไรเนี่ย มันนอนเน่าตายเลยตรงนี้เนี่ย เก็บผ้ากูเก็บแม่งหมดละอุ้ยไอ้เหี้ยติดเอา
มองเห็นใต้ทะเลแล้ว
ไหนวะ เออวะ <laughs> บักส้นตีนมาก เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราจะมาเริ่มสร้างบ้านครับเพราะตอนกลางคืนเนี่ยมันจะมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญพยายามจะมา นั่นแหละเอาแล้วมึงทืบกูทำไม
เอ๊ะฝนตกเหรอ
เอาไอ้เหี้ยแดกเข้าไปส้นตีนติดคอ
ทำไม ฟ้องลิขสิทธิ์นะเนี่ยลองเรียนเสียงเรียนเสียง เนี่ยไปตั้งบ้านตรงนั้นเห็นไหม
โอ้ คือ ให้พ่อมึงอยู่สิครับ
เอามีคนมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหน โอ้โหแม่งรอแดกกูเลย ใจเย็นมึงไอ้สัสไม่ โอ้ไอ้เหี้ยแม่งตบกูไอ้สัตว์กูจะตายเดี๋ยว ไม่หนีไม่รอกันเลยนะเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
แม่งหนีไม่รอกันเลยโธ่
นึกว่าไม่เห็นเอ้ยนึกว่าไม่เห็นนั่นแหละ
แล้วพี่มานอนกันปะ มานอนกันปะ มันหนาวอ่ะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวผู้ชายนั้นด้วยกันสองคนไม่ดีนะครับ
เอาเถอะนะ นอนไปเถอะเร็วๆ
เดี๋ยวไอ้ตรงนี้มันกลางคืนมันมาเพียบเลยใช่ป่ะมาตรงนี้ได้ไง
เอาเว้ยนี่มันดันเนี่ย
ไม่อยู่ อย่าที่
เเออ กูละปวดหัวกับมึงจริงๆ
มีอะไรขึ้นเหรอมีอะไรขึ้น มีอะไรขึ้นครับ
ไอพ่อมึงอยู่เถอะครับอย่างนั้นอะ โอ้ยเอาเหี้ยกูฟัน โอ้
โอ้ยตายตายตาย
โอ้โหไอ้สัส
เอาตายยัง
เรียบร้อยมองเฮลมี
เอ้าตายเลย
เมื่อกี้พี่แม่งเอาไฟเผาผมแล้วก็โดนไอ้เหี้ยนั้นแม่งกระโดดตบอีกที double damage ไอ้สัสยาเหลือ2หลอด เหลืออีกหลอดเดียว
เห็นไหมเนี่ยเห็นที่แบงไหมเนี่ยเมีย Dam Kung นะครับจำไม่ดีครับจำได้ด้วยครับ
เอาเมื่อกี้ผมเห็นพี่แบบว่าเป็นผู้ชายนะ
ผู้หญิง
เอาก็ไปยี่ตอนอยู่เมื่อไหร่พี่ไม่เป็นผู้ชายอ่ะ
เอา
เนี่ยเป็นผู้ชายไอ้เหี้ยข่มขืนผู้ชายมึงบ้าเปล่า
อ้าว Dam Kung ข่มขืนผู้ชายเลยเนี่ยโอ้โหเว้ย
ถุย ไม่ใช่
รู้สึกว่าเราจะอยู่ร่วมกันไม่ได้นะครับ
ถุย นั่นแหละ
ตอนนี้บ้านจะ ทีมประมาณ20รอบนะครับบ้านจะพังหรือเปล่าไม่รู้
เฮ้ยอย่าพังมันสิ ผมสร้างนั่นคืออะไรนะเฟ้ย พี่ครับเราสร้างบ้านเสร็จแล้วเราจะไปลุยเหมืองกันเลยไหมหรือไว้คลิปอื่นดี
อะไรครับ
เราจะไปลุยดันกันไหมหรือไว้คลิปอื่นดี
คลิปอื่นดีกว่าครับ
เราจะพังทำไม เอาแล้วครับก็ตาม นั่นแหละก็เราสร้างบ้านเสร็จแล้วก็ถึงเวลาอันเหมาะสม ที่เราจะต้องทำการ
ทำการหนีเจ้าหนี้ของ Dam Kung นะครับ
ถุยไม่ใช่ เอาละครับถึงเวลาสมควรแล้วก็ต้องขอพัก คลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ครับก็ถ้าใครชอบอย่าลืมไลค์ Subscribe แล้วก็
แล้วก็
ไป add friend ผมใน Facebook ได้ด้วย
unsubscribe ด้วยนะครับอย่าลืม
ฮะ
unsubscribe ครับ
<laughs> ถุย กดทีเดียวพอนะครับ โอเคเอาแล้วนะครับก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อน
กดแปนทีเดียวด้วยนะครับ
เดี๋ยว <laughs> กูยังพูดตัดคลิปไม่เสร็จ เอาแล้วก็ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย
ชาติหน้าเจอกันใหม่ครับ